วเรือของทีมด้วยเนี่ย
อืม
เพราะงั้นมันอาจจะทำให้ทิศทางของทีมเนี่ย เป๋ไปได้แบบ ค่อนข้างที่จะหนักเลย
รอดู เพราะว่า 2 เกมที่แล้วเนี่ยเขาเหมือนโดนดึงความสามารถ
บทบาทต่ำลงไปมากเลย 2 เกมที่ผ่านมา
คือจากค่าพลังที่สูงๆเนี่ยก็โดน drop ลงไป
ใช่
ค่อนข้างเยอะ ต้องมีเกมที่เขาสามารถ space ทำจังหวะให้เพื่อนได้เนี่ย ก็เขาค่อนข้างที่จะแสดงประสิทธิภาพกับ skill play ของเขาได้ค่อนข้างสูงครับเกมนี้
ครับผม
Talon Esports มองถึงราชาปีศาจเป็นตัวแรกเลยฮะ
นะครับเลือกอยู่ทีมสีฟ้าและบาซ่าเกมมิ่งอยู่ทีมสีแดง ซึ่ง บาซ่าเกมมิ่งเป็นหนึ่งทีมที่ ชอบที่จะเล่นใน Second Pick ด้วยนะครับ
ใช่ฮะเคาน์เตอร์
win ใช่ win rate ในฝั่งสีแดงของบาซ่าเอง ถ้า นับในองค์กรก็น่าจะสูงมาก ๆ เลยทีเดียวด้วย
มาตรฐานสูงจริงนะครับในการที่จะติดในรอบ Play-off ตลอดทุกๆซีซั่นแล้วก็มีแชมป์ด้วย
นะครับ เนาะ
แล้วก็ในปีนี้ก็ยังลุ้นได้
ใช่
อาจจะสร้างบทบาทหรือว่าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมตัวเองได้อีกฮะ โอ้โห น่าจะไม่ใช่หรือเปล่าวะ
โบขาดแบทแมนเหรอครับ
<laughs>
นี่
ปรับมา
ยังไม่ปรับไง คือยัง
<laughs> แต่อันนี้ยัง
อันที่แข่งยังไม่ปรับไง
ใช่ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือปรับแล้ว เรือมาปรับอะไรหมดทุกอย่าง แต่ว่านี่คือ patch อีก patch หนึ่งก่อนหน้านี้นั่นเองฮะ
ใช่นะครับ
อาจจะกลัวก็ได้ช่วงนี้ฝนตก <laughs>
ก็ อาจจะเป็นอยากให้ตัวหลุดเยอะมากที่สุด เพราะอย่าลืมว่านี่คือเกมที่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของพวกเขาก็ได้
ใช่ฮะอันนี้คือไม่มีการที่จะรีเกมรีเมคกันนะฮะ นี่คือเกมจริงๆที่เราได้เห็นกัน เพราะว่าตัวของบาซ่าเกมมิ่งก็
แบนปกติเลย
แบบปกติไม่รีบด้วย ไม่รีบในการล็อกเพื่อเลือกใหม่ เล่นใหม่ เริ่มเกมใหม่นั่นเองฮะ เอเรนดอร์มาเชียร์เดียวตรงนี้ฮะส่วนตีมี่เลยฮะ เอเรนดอร์ฮะให้ difoxn เล่นก็ไม่ได้เลยฮะ
โอ้เปิดมาเป็นหน้าของเอรันดอร์ก็แน่นอนแบนโวขาดเนี่ยเราเข้าใจได้ว่าโอเคเอรันดอร์แต่ถ้ามองตามจริงถามว่าแบทแมนมันเคาน์เตอร์เอรันดอร์ไหมก็ใช่นะหนึ่งคือมันมาจากในทิศทางที่คาดเดายากเพราะฉะนั้นเอรันดอร์จังหวะจะหลบไปอะไรเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วก็หนึ่งคือแบทแมนเป็นตัวที่ชุดเดียว อยู่แล้วเหมือนคลิกแน็กเหมือนอะไรพวกนี้อยู่แล้วคือ
One turn kill
โอเคถ้ามองแบบนั้นก็ถือว่าเป็นการแบนที่ทารอนต้องการจะหยิบเอรันดอร์ชัดเจน
มองตามจุด ใช่ฮะ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าแบทแมนไม่ได้เป็นตัวที่ ยอดฮิตในตอนนี้นะครับด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยมันพุ่งค่อนข้างต้นเกมสูงมากแต่ท้ายเกมมัน
ใช่ฮะ ใช่
drop แบบค่อนข้างเร็วมากก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งด้วย
คือ กราฟมันคนละฝั่งเลย ต้นเกมอีกแบบนึง ท้ายเกมแต่อีกแบบนึง แต่ว่า
ใช่
มองถึงเส้นทางที่ทำให้ตัว carry เล่นง่ายที่สุดแล้วฮะก็คือตัดตัวที่จี้ไปตรงๆเลยฮะ
ครับผม
ได้อลิสมาเล่นเกมเร็วได้ด้วยฮะ แล้วก็มีตัวของคิกซี่ที่เป็นตัวถนัดของฮักกลับมาอยู่ใน role ที่ถือว่าเป็น mage หลักเลยฮะ ที่เป็นตัวถนัดเล่นคู่กับเจจักจานจักได้ด้วยฮะ
ใช่ครับก็ พอเป็นคลิกซี่ในเกมนี้ก็น่าจะมี สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของความง่ายนะครับในการเล่นมากขึ้นนะครับคริกซี่เป็นตัวที่ set up ได้ง่าย มีโอกาสเอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าใช้ skill แล้ววิ่งไวขึ้น เป็นตัวที่ทำ damage ได้จัดจ้านทั้งที่ไม่ต้องมี item เยอะมากก็ได้ด้วยนะครับในทางกลับกันบาซ่าเกมมิ่งเลือกริปโป้มาแล้วเลือกเวเลตมาแล้วก็เลือกแกรสมาครับ
อย่างนี้เลนดาร์สเลเยอร์ตัวของโอไฟอาจจะถูกตัดไปค่อนข้างเยอะใน phase ที่2ฮะแบบนี้ยังไม่มีตัวหลักเลยฮะเพราะว่าเหมือนเลือกริปโป้มารอยีนาอยู่แล้วสำหรับในเกมนี้เลือกมารองรับฮะไวโอเลตเองก็แน่นอนนะฮะตัวยืนระยะค่อนข้างดีได้ไกลพอสมควรนะอาจจะสู้กับเอเลนดอร์ได้อะกับระยะยิงอะ
ใช่ อ่ะ
ตัดไปเลยฮะดาร์สเลเยอร์เลนโอเมนยีนาแน่ๆ
ชัดเจนนะครับ ก็หยิบตัวที่ trade สู้ลิปโป้ในเลนแบบสูสีมากๆ อย่างทางด้านโอเมนมานะครับ แล้วก็มากะว่าต่อให้หยิบยีนาก็คงไม่เป็นอะไรแล้วสำหรับทางฝั่งของบาซ่าเกมมิ่งนะครับ
ใช่ฮะอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ครับตัวของยีนาเพราะว่าโอไฟมีมอตอส เล่นได้อยู่แล้วก็เป็นตัวไล่ที่ดีด้วยฮะ carry แถวหลังเองอาจจะรับมือลำบากในเรื่องของการเจอตัวไดแบบนี้
ทีมี่ไปครับสำหรับทางฝั่งของทารอนครับ เพราะว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่เป็นทีมี่คู่ไวโอเลตซึ่งเป็นไวโอเลต jungle ของบาซ่าด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ
ตัดตัวหนาๆก่อนที่จะทำให้ทีมเขาเล่นค่อนข้างยากฮะ เวเรส
โอ้โห
ยีนาได้ก็ได้ทั้งคู่แต่ว่าผมว่ายีนาค่อนข้างคุ้มกว่า
จี้ไปเลยเหรอ
ในการที่จะตัดแบนนั่นเองอะ
โอ้จี้แบบ จี้ไปเลยครับโอเวอร์ฟลายครับ
โอเวอร์ไฟ อย่างเดียวเลยฮะ
โอ้โห
เอาละฮะ carry เป็นเอเรนดอร์ jungle หรือว่าเป็นเอเรนดอร์ของหมูหวานนะ
แล้วคือทารอนจี้ support ยากด้วยเพราะเกมที่แล้วใช้โอเมก้า นะครับเกมแรกใช้อลิสไปเนี่ยโอเคแน่นอน มันก็สุดไปแล้วตรงนั้นแต่ว่าเกมที่แล้วใช้โอเมก้าเพราะฉะนั้นตัวเลือก เปิดค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับทางฝั่งของโทนี่ในเกมนี้
สบายๆฮะ เพราะว่าตัวเองก็จะ ได้เลือกก่อนในเฟสนี้ด้วยฮะมองยังไงก็ได้ฮะแต่ว่าตัดเอนโซตรงนี้ไปฮะ
ครับตัวลงโทษทางด้านอลิสครับ ตัดทิ้งออกไปก่อนนะ
แก้ตามสูตรนะ
ใช่
ตามตำราตัดกันตรงๆอยู่แล้ว คือเหมือนทารอนจะผ่อนคลายเหมือนกันนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ให้มันวุ่นวายอะเอเรนดอร์อย่างงี้ตัดตัวล้วงตัดตัวอะไรไปก่อน
ใช่นะครับ
อลิสเล่นยากใช่ไหมตัดตัวเอนโซไปฮะ
แล้วลัมเบอร์ครับถูกหยิบมาจากฝั่งของบาซ่าเกมมิ่งฮะ
มาปูยางมาต่อยเหมือนกันนะกลางพื้นที่ให้กับตัวเองฮะ
อาจจะมองว่าแบรสแล้วก็ไวเลตเป็นตัวที่ damage จัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องการแผงหน้าที่รับ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับสามารถเล่นเกมป้องกันได้แล้วก็มี skill สามารถเปิดได้ด้วยนะครับก็
ได้ฮะจังหวะแบบฉาบฉวยขึ้นมา flicker เร็วๆขึ้นมาก็โป้งป้างได้ดีอยู่เหมือนกันนะ
ครับผม
แล้วก็คือ pick ที่แคลงใจบาซ่าเกมมิ่งอยู่ฮะจะเป็นยีนาหรือว่าจะเป็นเวเรสดี สุดท้ายแล้วก็เองก็พอไม่มียีนาก็ต้องเหลือนี่แหละฮะ
ใช่ครับอาจจะต้องเป็นเวเรสครับ
เวเรสของโอเวอร์ไฟอ่ะหรือว่าเอาเอมิลี่มาเล่นแทนอะ
โอ้ถ้าสอง fighter อ้าว
เอ็นดอร์ป่าชีโอเวอร์ไฟใช่อะ
ฉี ของโอเวอร์ฟลายนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าโดนบีบ มากๆนะในเรื่องของตัวละครนะครับแล้วอย่าลืมว่าลัมเบอร์เองมี passive ในเรื่องของการเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนได้นะครับเพิ่มเกราะเป็น flat number เพราะงั้นการที่ฉีมี skill ลดเกราะเนี่ยก็อาจจะทำให้ส่งผลตรงนั้นเนี่ย ลดลงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น
ใช่ฮะ เบาลง
เคาน์เตอร์เล็กๆนะแต่พูดตรงๆมันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์ขนาดนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่า
นะ ไม่ได้ตรงๆไม่ได้เห็นผลอะไรมากเลยฮะแต่
ใช่แต่ก็จะมีเรื่องของการขัดจังหวะจากลัมเบอร์มาค่อนข้างสูงนั่นเอง
ว่า CC เกมนี้เยอะพอสมควรนะ
อืม
ทารอนอีสปอร์ตเนี่ยพอมีอลิสมาด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวก่อนอย่างเวเรสก็ได้อลิสเองก็ถ้าเปิดก่อนได้ก็ถือว่าโอเคมีคิกซิกเนี่ยต่อจังหวะตาม
ใช่ ใช่
combo ได้อีกฮะแล้วก็ฉีถึกๆอึดๆแบบนี้อีกตัวหนึ่งฮะทำให้เปิดพื้นที่สี่
อืม อืม
แผงหน้าแบบนี้สามารถโซนให้เอเรนดอร์เล่นได้ฮะ
โอ้แล้วสุดท้าย
โอ้โห
บาซ่าเกมมิ่ง2 fighter อีกครั้งหนึ่งครับ
แกดูแบบมาแบบ fighter นะ combo คือนี่ตอนนี้ก็3ตัวไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
อึดๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็2ตัวด้านหลังไว้ใจได้อยู่แล้วกับคนกับ
ใช่ครับ
tower นี่เคลียร์ได้หมดนะไวโอเลตกับแรสนะ
พอรู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะหยิบมาเป็น2 fighter ครับก็หยิบเหมือนกันครับซึ่งแน่นอนว่าฟลอเรนติโนแลกกับฉีฉีก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถึงแม้ต้นเกมเองฉีเองจะมีทั้ง sustain มีทั้งเจาะเกาะที่น่าจะทำให้ดูได้เปรียบกับฟลอเรนแต่อย่าลืมว่าฟลอเรนมี True Damage นะฮะ
ไหลได้ต่อคือตัวมันค่อนข้างที่จะไหลลื่นมากกว่านั่นเองอะ
นะ ใช่ครับ อืม อืม ส่วนเลนล่างถ้าจริงลิโป้กับตัวอย่างเวเรสอาจจะมีในภาษีในเรื่องของถ้าสมมติว่าไปเติมเกมหรือเล่นต้นเกมแต่ว่าหลังจากเลเวล4ไปลิโป้เองก็จะมีความเรียกว่า sustainable หรือว่ามี ยืนทนได้แหละเพราะมีดูดเลือดนะครับในช่วงของเรื่องของเลเวล4ไป
ใช่ฮะแต่ว่าผมว่าทารอนน่าจะเดินเกมก่อนในการเปิดเกมมีอลิสมีเวเลสแล้วก็ทางด้านของคิกซี่ด้วยแหละ
อืม อ่า ใช่นะครับ
3ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นต้นเกมได้ดีเลย
ในทางกลับกันเนี่ยบาซ่าเกมมิ่งผมว่าอารมณ์คล้ายๆ2เกมผ่านมาคือแพ็ค
แพ็ค
เกมนี้อาจจะดูเป็นแบบโอเครอเวลาเพราะว่าลัมเบอร์เองไม่ได้แรงรอเลเวล4มี skill ครบมือไวโอเลตรอมีของสัก2ชิ้น
ใช่
ชิ้น1 2ชิ้นมีดาบป่าชิ้นมีธนูป่าชิ้นหนึ่งพอเป็น item ที่ difoxn ออกไวมากมีเจาะเกาะมีคลินิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมา group up แล้วเล่นกันเป็นทีมเหมือนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าแบบนี้
ใช่ อาจจะ group up ช้าหน่อยในเกมนี้เพราะว่าแตกต่างกับสไตล์ที่2เกมแรกเลือก
อืม
draft มาด้วย
อืม
ที่แพ็คได้ค่อนข้างเร็วอะแต่ว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงเราไปดูในเกมกันก่อนนะ
ครับ
ไวๆเลยฮะ
เกมที่3ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับอย่าลืมฮะวันที่2พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
จุดห้า ใช่ฮะ
นะครับมีกิจกรรม 5v5 แจกหนักจัดเต็มมากๆนะครับทั้งฮีโร่ฟรี skin ฟรีแล้วก็อีกอื่นอีกมากมายรวมถึงเปิดให้เล่นในตัวละครทุกตัวด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับหลังจากวันที่2ในเดือนหน้า
โอ้โห ใช่ฮะเดือนที่5 นั่นเอง
เนาะนะกิจกรรมใกล้มาแล้วกิจกรรมเยอะมากนะครับนะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจของเราเลย
โอ้โหช่วงนี้ อย่าลืมฮะเล่นตัวฟรีใครอยากเล่นตัวไหนยังตัดสินใจอยู่นี่บอกเลยว่าเปิดฟรีเล่นทุกตัวฮะ
นะครับ
ด้านล่างฮะฉีกับฟอเรนิโน่คือแก
โอ้โห
switch lane กันทันมา
สวิตช์ก็สวิตช์มาเหมือนกันเลยครับ
ทัน อ่านกันแบบเหมือนอ่านหนังสือเล่มเดียวกันนะ
แล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่บาซ่านั้นมา5ครับลูกแก้ว5ลูกอีก2ลูกนี่จะขอพรจากเทพเจ้ามังกรได้แล้วนะฮะ
ฟอสอีกครั้งหนึ่งฮะ คือแกกดเนี่ยเข้าใจเลยว่าแต่ละครั้งนี่คือมีความหมายอย่างชัดเจนเลยฮะ การกดในเกมที่2ก็ถือว่าแทบจะชนะ fight แล้วก็คุมเกม่ได้อย่างชุดเดียวเลย
ใช ใช่คือเหมือนเป็นการแบบยื้อเพื่อให้ cooldown skill เนี่ยกลับมานะครับแล้วก็ได้สวนเลยนะครับ
ได้อึดอีกต่างหากฮะตอนนี้ โอ้โหเนี่ยนะฮะ
โอ้แย่งได้ตัวหนึ่งฮะครับ
ต้องยอมฮะคนนี้ skill shot นี่ไว้ใจเขาได้จริงฮะสำหรับทางด้านของฮักยิ่งเป็นทางด้านของคิกซี่ด้วย ตัวถนัดรู้จังหวะรู้ระยะอยู่แล้วอะ
ใช่ครับคือด้วยความที่เป็นลัมเบอร์แหละนะครับการจะมาช่วยเคลียร์เนี่ย skill เขาเบามากนะครับเพราะงั้นอาจจะช่วยไม่ได้เยอะหมูหวานครับรอที่จะตัดอยู่ครับแต่สุดท้ายไม่ได้ครับตรงนี้เส้นยังเลเวล4อยู่ดีครับ
เราจะตัดตรงนี้ฮะ
โอ้มาตอดก่อนครับแฮปปี้เลเวล4ครับเป็น carry อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทางด้านของแฮปปี้หรือว่า ตอนนี้ทารอนม
มาแนวนี้มาแนวนี้
องว่า carry jungle เนี่ย มีประสิทธิภาพสูงกว่า assassin jungle ไปแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ
ก็อยู่ที่แผนกับ comp ที่ ทำกันมาเลยฮะแต่เราก็เคยเห็นบทบาทของการเล่นเป็นตัวไล่ฆ่า ที่เขาเนี่ยค่อนข้างเฉิดฉายเลยฮะ
ครับผม
ไม่เป็นไรฮะเราไม่คิดว่าจะจบแค่นี้แน่นอนกับเกมฮะ แข่งขันในระบบ Best of Five อยู่แล้วฮะ
เข้ามา
อีเลสด้านล่างอดทนนะ
เคลียร์ด้านล่างครับใช่ครับ
ด้านล่างควรอดทนไปก่อนเพราะตอนนี้โยกไปโยกกันมาฮะ สุดท้ายแล้วฟอร์เรนิโน่ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะ อย่างที่ว่ากันไว้นะฮะ3ตัวตรงนี้ฮะฮักหมูหวานแล้วก็รวมถึงเจจักเนี่ยก็เดินเกมกันคู่กันเดินผ่านน้ำ พยายามโซนให้ตัวของ difoxn เนี่ยฟาร์มลำบากอะ
คือเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้ฉีเจอกับฟลอเรนติโน่มากกว่านะครับ
น่าจะต้องการแบบนั้นนะ
สำหรับทางฝั่งทารอน
คือฟอร์เรนเป็นคนย้ายหนีไปเองนะ
ใช่นะครับเอ้าแต่ตรงนี้วิ่งโดนจับ
สำหรับในจังหวะนี้
knock up ขึ้นมาชุดหนึ่งตรงนี้ครับฮักเสียไปครึ่งหลอดครับ
ตันโดนฮะ
โอ้ stun โดนมาตรงนี้กระโดดมาวีนอมโดนทางด้านของ difoxn เหมือนกันกลิ้งหนีออกไปก่อนครับแล้วมีทางด้านของจอมมี่ครับมาได้ลำช่วยแต่โอฟาเดินดุ่มๆเข้ามาเรียกว่าฝ่า
โอ้โห มาแล้ว
ดงวัยรุ่นเข้ามาแต่เข้ามาไม่ถึงตัวแล้วอีเรสกับ
มาแล้ว
flicker เข้ามาแล้วงั้นเลสตาเล่นขึ้นไป first blood แรกตกเป็นของทางบาซ่าเกมมิ่งและยังไม่มีใครตายด้วยฮักอยู่ด้านหลังครับกดตัวแข็งไปก่อนจากทางด้านของจอมมี่แล้วเก็บไปหนึ่งศพได้เหมือนกันไล่กันตามมาตรงนี้หมูหวานจะไม่ทันได้ดูเลือดโดนตีตามก่อนจากทางด้านของอีเรสครับเป็น3
อุ้ย
kill ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วใน fight เดียวครับสำหรับทางบาซ่าเกมมิ่งอะ
มองเหมือน damage จะขาดแต่ก็ได้ฮะพวกเขามาถูกที่ถูกจังหวะคือมาเติมกันเร็วมากๆฮะคือทาโชมาทีคือจอมมี่เนี่ยดึงระยะดึงเวลาอยู่นานนะไล่ตัวของทารอนอีสปอร์ตเนี่ยขึ้นน้ำขึ้นฝั่งตัวเองไปฮะแต่สุดท้ายแล้วไปรอดไม่กี่คนนะเสียไปถึง3เลยฮะ
โอ้ แล้วคือเป็นจังหวะที่เหมือนรู้แล้วว่าเจจักใช้ Chrono Flow ไปแล้วคือใช้ไปก่อนหน้านั้นไม่ถึง5วินาทีครับ
ช็อตตรงกลาง
บาซ่าเกมมิ่งมาเลยครับ
โอ้โห อ่านไวทำไวฮะรู้ cooldown รู้อะไรดีอยู่แล้วด้วยคือไปช็อตตรงกลางน่ะที่ไปเสียไปก่อนนะ
โอ้โหแน่นอนว่าโคโนโฟลจะเป็น skill หนึ่งที่ปั่นป่วนในการคุม teamfight ได้มากแน่ๆสำหรับบาซ่าเกมมิ่งแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคือช็อตก่อนหน้านั้นฮักเองโดนบังคับ ใช้ skill แล้ววิ่งหนีออกด้วยนะครับเพราะว่าโดนโชลูเคนจากทาง ไอ้บอสโปรไปด้วยนะครับ
ก็ต้องรอเวลาแหละฮะช่วงนี้
ใช่เสีย skill ใหญ่ไปเยอะด้วยเนาะทารอน
ด้านบน tower ไปแล้วฮะเพราะว่าหลังจากการตายถึง 3 ตัวตรงช็อตเมื่อกี้ เผยอีกทีหนึ่งคือเลนข้างวันนี้ทำมาดีมากๆนะกับบาซ่าเกมมิ่งนะอีเรสเองการเติม fight การรับป้อมต่าง
แล้วมาอีกครั้งหนึ่งครับโทนี่ยังยืนถึกทนอยู่กดตัวแข็งมามีเกาะเด้งมาอีกนิดนึงครับโล่ขึ้นมา
Happy ๆจ่าย flicker ด้วยฮะ
ตายเลยครับ
คือช็อตเมื่อกี้โอเวอร์ไฟถือว่าทำได้ดีแล้วครับในการเข้ามาล้วงแต่ว่าการเป็น difoxn แกตกิ้งรอเผื่อระยะเผื่อ
ใช่ครับ
พื้นที่ในการเล่นแล้วด้วยฮะ
อย่าลืมว่าถ้าบอลเลตกลิ้ง ใกล้ๆในรัศมีเนี่ยเจ้าตัวจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับ
damage ก็ต้องรอก่อนนะไฟเออร์สตอมโบฮะ
เคาะครับของโปรแต่ว่าเห็นคนเยอะกว่าครับท่าไม่ดีครับยังไม่เล่นก่อนดีกว่าครับ
<laughs> รอระยะด้านล่างเองก็นึกว่าอีเลสฮะ วันนี้เจอกับหมูหวานทั้งวันเลยฮะ เลเวลหนักด้วย
ทนไม่ไหวแล้วครับหมูหวานเนี่ยโดดวีนอมเข้าไปเปิดก่อนครับใส่ก่อนได้เปรียบแต่ว่าโคโนโฟมาตรงนี้จะโดนงัดกลับเข้ามาแล้วอัดยก knock up ขึ้นมาหนึ่งทีแต่ว่าต่อยมาไม่โดนจากไอวอตโปรครับแต่ว่าเส้นยังเคาะอยู่ด้านหลังใส่ฮักแล้วต้องเสีย flicker ครับ
ไม่ flick นี่มีสิทธิ์หายแน่ๆ
เป็น wave รถด้วยครับตรงนี้จะอยากจะกันครับอยากจะกันอยากจะเคลียร์เหมือนกันนะ
โอ้โหหนักเลยนะกับป้อมที่เสียไปแบบนี้แล้วยังต่อ
ยังไม่ได้กลับบ้านด้วยครับ
ต่อได้ฟรีๆอีกอะ
แฮปปี้หัวต้องมาช่วยกันหรือเปล่าครับแบบนี้ แต่พอมาช่วยกันแบบนั้นอีเรสเห็นช่องแน่นอนครับดันไว้ที่เลนล่างครับ
ช่องด้านบนช่องด้านล่างนี่คือเพื่อน3คนสามารถดึงจังหวะให้การเสียแรงหรือว่าการเติมเกมเนี่ยก็ต้องเดินไปพร้อมๆกันนะทำให้เวเรสเล่นคู่กับตัวอลิสไม่ได้ด้วยสำหรับในเกมนี้ หลังจากใน laning phase เนี่ยดูเสียเปรียบไปแล้วอะ
ครับ
10 วินาทีนะครับสำหรับมังกรตัวนี้เหมือนทารอนยังไม่ค่อยได้ object อะไรไปเลยนะสำหรับในวันนี้ส่วนใหญ่จะเสียมากกว่า
ใช่ครับ
tower นี่คือ โดนไปก่อนนะกับ3 kill ปอมตรงนี้พุ่มแอลด้านซ้ายฮะ standby รออยู่แล้ว
จองเข้ามาจอมมี่เข้ามาแทงเปิดเอาติเจนแมนดูเอลเข้ามาก่อนตรงนี้ครับแล้วจะจาก ulti ได้สวยก็จริงครับแต่ว่าหมูหวานเข้ามาอยู่กลางวงล้อมลึกมากจริงฮะต้องถอยออกมาก่อนครับยังไล่รำอยู่ด้านโดนดักหน้าดักหลังจากทางฝั่งของอีเรสโดนตีเข้าไปครับแล้วเรียบร้อยหายไปเลยยังไม่มีใครตายอีกครั้งจากทางด้านของบาซ่าเกมมิ่งครับถอยเข้ามาโซนตัวเองได้ดีครับแล้วโอเวอร์ฟาโดนไปเจ็บหนักมากต้อง flicker หนีออกมาฮะ
โอ้โหแห้งๆงั้นเลยฮะเลือดแต่ละคนพร้อมกับ spell ที่ต้องถูกจ่ายไปค่อนข้างเยอะฮะ
คือจะจากขวางเลนเหมือนสวยแล้วนะครับสำหรับโคโนโฟลแต่ กลายเป็นจังหวะต่อ skill ของบาซ่าเนี่ยครับแล้วจอมมี่มาอีกหนึ่งครั้งครับ
ต่อ
โอ้โหพร้อมจะปะทะเลยครับ flicker เข้าไปด้วยครับเมื่อกี้เราจากโดนไปอัดมาแล้วดักหน้าไปเรียบร้อยเลยครับสปริตเตอร์มาครับ
โอ้โห มาเต็มทางฮะเอี้ยวหลบยังไงก็ไม่พ้นกระสุนลูกนี้ฮะทางด้านของ difoxn นะแต่ว่าอีเลสนี่คือตามหมูหวานเป็นเงาเลยนะ
โอ้โห
ผมไปคุณไปไหนผมไปด้วยฮะ ตามจังหวะแล้วก็มาเลสตาเดียนนะฮะเกี่ยวถูกจังหวะไปอีกรอบหนึ่งฮะ
ใช่ครับ
ไฟดูดีกว่า score kill ขึ้นนำตอนนี้ไป 5-0 นะ ความลำบากตรงนี้ฮะยังดีที่แต่ละตัวเนี่ยสามารถ wave clear ได้ไวฮะ
ครับผม ว่ายังยิง wave clear อยู่นะครับ
Mark of Frost ยังเหลืออีก2นะครับ
ยังเหลือนะลูกแก้วยังเหลือ2ลูกนะฮะกับทางด้านของไอบอสโปรแล้วก็อีเรสด้วยนะครับซึ่ง เกมนี้อีเรสเองก็ทำจังหวะสวยหลายจังหวะเลยครับ
difoxn ขึ้นมาเป็นเคปซิติก่อนนะฮะเน้นยิงแบบปักๆแรงๆฮะแต่ critical มาทีก็รู้เรื่องเหมือนกันนะกำลังขึ้นน่าจะเป็นโบเกสเปียต่อฮะชิ้นที่2ฮะ
ใช่ครับ
เห็นนะอีเรสน่าจะ ปล่อยให้เขาหรือเปล่าฮะแต่ว่าก็กล้ากลัวๆมีคนไปเซตมีคนไปเซตแล้วฮะด้านบนนะ
โหทารอนเองไม่กล้าเล่นเลยครับ
มาสิจ๊ะจะเคลียร์ wave ใช่ไหม
โหดันลึกเลยครับ ตรงนี้ครับบีบมาให้ difoxn ได้ยิงป้อมฟรีๆครับโอเวอร์ฟลาย
โซนด้วยสายตาฮะกดดันในเรื่องของพื้นที่ตรงนี้กันได้ก็จริงแต่ว่าก็ครึ่งหลอดนะ
ใช่ครับเพื่อนตามมาแล้วในขณะเดียวกันครับพอเห็น ทารอนมากันเยอะอีกฝั่งหนึ่งบาซ่าก็จะไปดันฟรีตลอดครับอีเรสเอยนะครับข้างบนก็เป็น
ก็ฟรี
difoxn บ้างเป็นจอมมี่บ้างนะฮะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือบาซ่าเดินเร็วกว่า
ใช่ครับ
1-9 แล้วฮะกับทุกจังหวะที่เราได้เห็นกันด้านบนเนี่ยพอไปทีก็ต้องไปเยอะไปรับเลนล่างเยอะเลนล่างก็ฟรีที่แบบนี้แล้วหมูหวานก็จะไม่ได้ร่วมไฟแล้วครับเพราะว่าบาซ่าเกมมิ่งเนี่ยอาจจะเห็นโอกาสตรงนี้เห็น vision แล้วได้เปิดก่อนนะ
ฮักครับฮักเห็นก่อนครับเห็นอีเรสก่อนเข้ามาอัดมุมไปเถอะอัด
เอ้า
Turnbuckle ไปชุดเดียวหายครับ Mark of Frost ไม่ทันได้กดกับอีเรส
กรรมการนับ3ฮะกับผู้เมื่อกี้ที่เหมือนจะมาช้ากว่าด้วยฮะ
ใช่ครับอีเรสเองเข้าไปช้านะครับฮักเองมองอยู่นานแล้วครับตรงนั้นครับลงโทษได้ดีครับยังเอาคืนมาได้บ้างครับสำหรับทารอนอีสปอร์ต
ก็อยู่จังหวะเลนข้างได้พอสมควรนะให้หมูหวานกับตัวของโอเวอร์ไฟฮะได้ดันเลนได้ หาจังหวะถึงป้อมกันบ้างฮะ
ใช่ครับแต่ด้วยความที่พอเสียป้อมแรกไปแล้วเนี่ยโอกาสที่คลิปมันจะดันเลยแม่น้ำฝั่งตรงข้ามไปเนี่ย มันมีสูงมากเพราะงั้นคือการดันคืนมันค่อนข้างยากครับเมื่อกี้มีแค่คลิปด้านล่างที่ดันจะถึงป้อมก็เลยให้จอมมี่เนี่ยมากันได้ค่อนข้างง่ายครับเปิด ulti มาครับตรงนี้สวนกับทางด้านของโทนี่ครับยังได้ยิงฟรีตรงกลางน่าจะได้ tower ไปครับไม่มีปัญหาอะไรสำหรับทางด้านของทารอน
โทนี่ไม่ใช้ skill เคลียร์ creep ฮะแต่ว่าเน้นไปที่ดักหมูหวานมากกว่าแล้วหมูหวานโดน
เอ้าแล้วหมูหวานครับโดน slow มาแล้วงัดกลับมาด้านหลังจากไอบอสโปดูเลือดขึ้นมาก็จริงครับแล้วจอมมี่เข้าไปเบรกที่ด้านหลังแบ่ง2
อุ้ย
fight มา flicker ตามมาจากทางด้านของโทนี่ยังไล่ควงอยู่ฮักกำลังจะตายลงไปหล่นไปก่อนเป็นศพแรกศพแรกผ่านไปตอนนี้อัดกระแทกติด
กระแทก
Turnbuckle มาแต่ damage มันไม่มีครับฆ่าทางด้านจอมมี่ไม่ได้แล้วกลายเป็นฝ่ายที่ต้องล่นถอยกลับไปเองสำหรับทารอนอีสปอร์ต
จอมมี่ดึง4คนอยู่จังหวะตรงนั้นนะบอสซัมแทงไปทริปเปิลชีตรัวๆเด้งจังหวะนั้นแกไล่ยังเข้าป้อมเลยฮะ
โอ้โห
ด้านนี้ฮะหมูหวานกลับไม่ได้ฮะ
โอ้ ใช่ครับ แบ่งให้สุดครับดึงให้สุดนะฮะโอ
แกดึงนี่แกดึงเสื้อ4คนเลยนะ
้ ใช่ครับ
มือเดียวเท่านั้นนะ
แล้วปล่อยหมูหวานแห้งๆเลยครับติดอยู่กลาง เรียกว่าสมรภูมิสหบาทาของวัยรุ่นนะฮะ
แก๊งวัยรุ่นนะ 4-5 คนตรงนั้นนะฮะ
โอ้โห
การแบ่ง composition แบ่งตำแหน่งค่อนข้างดีเลยฮะรู้ว่าใครควรทำอะไรฮะ กับพื้นที่ต่างๆตรงนี้กลับมารวม group up กันอีกครั้งหนึ่งฮะ Talon Esports ภูมิที่ตัวเองเล่นค่อนข้างบ่อยมากสำหรับในเกมนี้ภูมิแอลด้านซ้ายมือ โซนด้านล่างฟอร์เรนนะ
ดูนี่ฮะคือหมูหวานหลุดมาเลยครับ
ก็มอบแล้วล่ะแต่ดูด้านล่างอะ
ใช่ครับ
flicker ของจอมมี่ฮะ
คือไปเลยครับแล้ว ด้วยความที่จะจากใช้ skill ก่อนนั้นคนที่มี stun break ก็คือเป็นท่านฮักแต่ว่า โดนไล่แบบนี้ก็ไม่รู้จะ stun ยังไงเหมือนกันครับคนอื่นจะ
ใช่
stun ก็ไม่ได้เพราะว่าจะได้มา duel ทำให้ไม่โดนซีซีครับสปิตเตอร์ครับแลกกันไปครับสำหรับอัลติ
เลยกดดันมาคือขนาดโทนี่เลือดไม่เต็มนะแต่ว่าเพื่อนไปแล้วอะผมไปด้วย ยืนรับ damage จาก
คือเหมือนเข้าไปรับเลยอะเข้าไปช่วยรับเลย
แฮปปี้นะ แต่ว่าก็ไม่ตายด้วยฮะ ปั๊บโอ้แค่ยืนรอเลย
โอ้ ยืนรอเลยฮะ
พี่หินของเราฮะอึดอยู่แล้ว
โอ้
คนคนนี้ฮะเล่นแต่ละตัวนี่คือไม่ได้ top tier เลยนะแต่ละ support ไม่ว่าจะเป็นแลมเบอร์หรือว่าโอเมก้า
ใช่ใช่
มีแค่อลิสตัวเดียวที่ถือว่าอยู่ในระดับคือ god tier ไปแล้ว
อยู่ที่จังหวะที่แบบเป็นตัวที่คนแย่งกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
เล่นตัวที่เขาไม่แย่งกันอะ ในเรื่องของความอึดได้เกาะเพิ่มเติมมาแล้ว
แฮปปี้ครับแล้วเอาเหมือนจะพัดไปวืดด้วยครับเมื่อกี้มอฟว้าวไปครับจากทางแฮปปี้หายไปเลย
อ้าวม็อบ
double kill ไปแล้วครับจากนั้น difoxn ครับ damage แรงจัดๆครับบอกเลยว่าแรงจัดๆแตกพ่ายไปแล้วครับสำหรับทางของทารอนครับแล้วไปถึงบ้านครับเรียกว่าเดลิเวอรี่เพราะช่วงนี้ติดโควิด
โอ้ย แล้วดูจอมิ
-19 ครับไปถึงนู่นเลยฮะ
ส่งถึงหน้าบ้านโดยไม่ต้องสัมผัสตัวกันแล้ว
โอ้ โหจะออกได้หรือเปล่าครับตรงนี้ครับขอสัมผัสได้ไหมจ้าหมูหวานเข้ามานั่นป้อมเขานั่นบ้านเขาเฮ้ยใจเย็นๆนะ
เฮ้ยไม่เฟน
ลุกแล้วความเป็นส่วนตัวแบบนี้แจ้งตำรวจได้ที่สอนอไหนครับโอบาซ่าเกมมิ่งฮะ
แล้วเกมนี้กับเวลาที่เหลือที่เจจักกำลังจะเกิดมาไม่พ้นบ้านที่บาซ่าเกมมิ่งกำลังจะจบเกมของพวกเขาในซีรีส์นี้ชนะไปได้
โอ้โห
3-0 เกมอะ
บาซ่าเกมมิ่งครับ
โอ้โห
A blue team tower has been destroyed.